ชีวิตของพวกเราก็มีความสุขดีนะคะ ถ้าไม่มีใครที่มากีดกันพวกเรา เด็กๆในชุมชนได้มีวิถีชีวิตของตัวเองและหากุ้งหอยปูปลาเป็น และอยู่กับของทะเลมาอย่างยาวนาน ตอนนั้นหนูอายุประมาณ2 ขวบ ทางภาครัฐจะย้ายพวกหนูไปอยู่ที่ตีนเขา ทำให้พวกหนูได้อยู่ห่างจากทะเล ทำให้คนในชุมชนเกิดความวิตกกังวลและกลัวว่าจะมีคนนอกเข้ามายึดพื้นที่ที่อยู่อาศัยเก่า นอกจากเรื่องที่อยู่อาศัยก็เป็นเรื่องสุสานที่มีการฝังมานานแล้ว 300 ปี ก็ถูกแย่งไป และยังมีเรื่องที่ทำมาหากินของคนในชุมชนที่โดนปิดกั้นไม่ได้ให้เข้าไปหากิน หน้าที่ของหนูในชุมชนก็คือ หนูมีหน้าที่ที่เป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องๆเยาวชนที่หนูได้ทำกิจกรรมในชุมชน และได้พัฒนาในชุมชน และหนูได้ออกไปเรียนรู้นอกพื้นที่นอกชุมชนของหนู และหนูยังได้ไปชุมนุมร่วมเกี่ยวกับการแก้ปัญหาของชนเผ่ามอแกลน อุลักลาโวยค่ะ และหนูยังได้ไปต่างชุมชนเพื่อที่จะได้เข้าไปรับฟังความรู้ความคิดเห็นของจากชุมชนอื่น และเอาความรู้ต่างๆมาปรับปรุงในชุมชนของตัวเอง ความฝันของหนูก็คืออยากเห็นกลุ่มชาวเลอันดามัน ได้มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น และที่อยู่อาศัยที่มั่นคง มีพื้นที่จิตวิญญาณ ที่ถูกต้องและไม่ถูกเอาเปรียบ อยากให้ทุกคนมีบัตรประชาชน และมีคุณภาพชีวิตที่เข้มแข็ง และมีวัฒนธรรมที่เป็นอยู่อย่างดั้งเดิม โดยที่ไม่มีบุคคลอื่น เข้ามาทำลายวิถีชีวิตของชาวมอแกน